รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Go Together Travel ว่ากันว่าประเทศเยอรมันเปรียบเหมือนดินแดนแห่งความฝันของยุโรปตอนกลาง เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าไปเยือนสักครั้งในชีวิต เพราะมีทั้งธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรมนับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ไปแล้วประทับใจสุดๆแน่นอนค่ะและถ้าเกิดเมืองนี้จะโรแมนติกสักขนาดนี้ก้องขอมีเพื่อนไปร่วม Journey ด้วยกันนะคะ น้องเก้านพเก้า เอาค่ะ ตอนนี้พี่ก้องกับน้องก้าวนะคะ เราก็มาอยู่ที่เยอรมันแล้วนะที่มิวนิกนะคะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ที่เยอรมันเนี่ยที่มิวนิกเนี่ยมีความสำคัญกับผมมากๆมีทีมที่ผมเชียร์อยู่ที่นี่
จริงเหรอ เพราะ คนนี้ค่ะที่เป็นคนพาเรามานะคะ เรียกว่าจะพาเรามาเจาะลึกซึ้งถึงทริปนี้เลยนะคะพบกับพี่ยอดนะคะ
ครับผม
จาก Go Together Travel เลยค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ยอสวัสดี
สวัสดี
พี่ยอดตรงกล
ครับ
ครับเจอกันอีก
าง
พี่ยอครับมามิวนิกเนี่ย ต้องเริ่มยังไงครับ
ก็ทีนี้จุดเนี้ยเราถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะครับของมิวนิกจริงๆมิวนิกเนี่ยคือเมืองหลวงของรัฐบาเยิร์นนะครับหรือว่าภาษาเยอรมันจะเรียกว่ามึนเช่นนะครับ
ครับผม อ่า อันนี้เราเล่าก่อนว่าทริปเนี้ยเราไปไหนบ้าง3
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ประเทศ มิวนิกเยอรมัน
มิวนิกเยอรมันนะครับไปอินสบรุกออสเตรียนะ
ออสเตรีย
ออสเตรีย
ครับผม
ครับแล้วเราก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติโดโลไมต์ประเทศอิตาลีแล้วก็ไปจบที่มิลานนะครับ
ครับ
ช้อปปิ้งสุดท้าย
ใช่นะครับ
ทริปนี้นะคะ
หลังเราเนี่ยเป็น City Hall นะครับหลังใหม่นะครับเป็นศาลาว่าการมิวนิกหลังใหม่สร้างมาประมาณสักก็เป็นหลายร้อยปีแล้วล่ะนะครับถ้าหลังเก่าก็จะเป็นด้านโน้น
อ๋อ ไม่วิจิตรมาก
จะเป็นหลังเก่าปัจจุบันเป็น Toy Museum ซึ่งที่เด่นที่สุดของหลังใหม่ก็คือหอนาฬิกานะครับไอ้ Clock Tower ตัวนี้นะครับที่เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมกอธิกนะครับซึ่งมียอดแหลมขึ้นไปนะฮะก็จะเห็นมีหอนาฬิกาตรงนี้นะครับตุ๊กตาออกมานะครับ
กุ๊กกูกุ๊กกู
ทุกๆวันละ2เวลา 11 โมงเที่ยงนะครับถ้าหน้าซัมเมอร์อย่างเงี้ยก็จะเริ่มรอบ 5 โมงเย็นอีกรอบหนึ่ง
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเดินชมเมืองกันต่อดีกว่าค่ะว่าเป็นไงบ้างตามกล้องมาเลยนะคะจัตุรัสแห่งนี้นับว่าเป็นหัวใจของเขตเมืองเก่าเป็นที่ที่ดีที่สุดค่ะที่จะเริ่มต้นชมเมืองแค่เดินเล่นตรงนี้นะคะก็แทบจะหมดวันแล้วค่ะ
ครับ
มาจนจุดนี้ค่ะพี่ยอดค่ะตรงนี้เป็นเสาพระแม่มาเรียใช่ไหมคะ
ด้านหลังใช่ครับเป็นเสาพระแม่มาเรียนะครับซึ่งก็เป็นที่มาของจัตุรัสนี่เลยที่เรียกว่ามาเรียพลัสนะครับเพราะว่าพระแม่มาเรียเนี่ยตามหลักของพวกคาทอลิกของคริสเตียนเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
saint นะครับเป็นนักบุญนะครับที่ปกป้องเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็บูชาพระแม่มาเรียด้วยนะครับก็เลยตั้งชื่อจัตุรัสเนี่ยว่ามาเรียนพลัสตรงนี้ก็เซนต์จอห์นแล้วก็ด้านหลังโน้นก็จะเป็นตลาดพื้นเมืองมีพวกชีสพวกผลไม้
ค่ะ
ครับ
สตรอเบอรี่อะไรขายด้านโน้นนะครับ
ครบหมด
แล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่หนาวมากๆเขาเป็นยังไงฮะบรรยากาศ
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจริงๆมันก็บรรยากาศก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืดเร็วนะครับที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าถ้ามาหน้าหนาวประมาณสักต้นธันวาเนี่ย เป็นตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่และสวยงามมาก เป็น Christmas market ที่น่ามา
ต้องถามทัวร์ดีๆถามผิดมาปุ๊บผิดตายเลย
ช่วงไหนดีครับ
งั้นทางที่ดีต้องมากับ Go to Together ครับผม
ใช่ครับ
Travel ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพี่ยอดอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
นะครับ เอาตอนนี้เราอยู่ที่ Viktualienmarkt นะครับ Viktualienmarkt นะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับวิกตอเรียนเนี่ยแปลว่าอาหาร
อยู่จำเน้น
มันจะเป็นตลาดที่ขายพวกอาหารพื้นเมืองทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแล้วก็ผลไม้เหมือนตลาดนัดบ้านเราอะนะครับอยู่แค่นอกประตูเมืองเก่านิดเดียวเองนะฮะถ้ามามาเรียนผลัดก็เดินออกมาเที่ยวตรงตลาด
ฮะ
มีสองฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกร้านแฟร์ต่างๆข้างบนนี้ก็มีร้านกาแฟสวยๆนั่งกินอยู่
นี้ได้ ใช่ใช่ ข้างบนก็มีร้านกาแฟนะครับ product ของพื้นบ้านนะครับเข้าไปเดินดูเดี๋ยวไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างนะครับไปลองดูที่หาอะไรชิมอร่อยๆครับไป
ครับ ไปค่ะไปค่ะ หลังจากที่เดินเที่ยวกันมาพี่ยอดค่ะพามาร้านไหนครับวันนี้
ครับ
ขึ้นชื่อนะครับร้านอัสบลาวเออร์ร้านเนี้เป็นร้านที่มีชื่อของบาวาเรียของในเมืองมิวนิกเลยนะ
อ่า
ฮะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเปิดมา 60 ปี แล้วก็เป็นร้านที่เขาเปิดที่ T38 มาก่อน แล้วก็เขาย้ายมาก็เลยไปลงเตี๊ยมเก่ามาดัดแปลง พวกโคม พวกภาพเขียนปาเก้ลายก้างปลาเนี่ยนะจะเป็นของโบราณซะส่วนใหญ่นะครับ
อาหารหลักของเยอรมันเนี่ยมีทั้งขนมปังมีทั้งไส้กรอกหลายชนิดมาก
500 ชนิด
บางไส้กรอกก็เป็น
ๆไส้กรอกอีกไส้กรอกโอ้โหเป็น
หลายร้อยชนิดเลยครับ
5,000
5,000
5,000
5,000
เดี๋ยวทริปนี้ก็จะมีไส้กรอกเยอรมันนะครับแต่ว่าวันนี้เราขาหมูก่อนนะฮะร้านนี้เขาดังนะเขาขึ้นชื่อเพราะว่าไอ้ส่วนผสมในการหมักขาหมูเขาเนี่ย
ครับ
เออ
เป็นสูตรที่ดั้งเดิม
อ่า
พอได้ขาหมูเขาต้องหมักไว้ 24 ชั่วโมงก่อนที่จะไปเข้าเตาแล้วก็ย่างนะครับ
แล้วเขาให้เราเนี่ยคนละหนึ่งสิ่งนี้ด้วยค่ะคนละครึ่งขาอย่างนี้ด้วยค่ะแต่อันนี้เป็น sauerkraut ของเขา
1ชิ้นขนาดนี้เลยก็ อันนี้ของเขา
อ๋
ที่มีอยู่
ครับเป็นผักกาดดองของเขานะครับ
อ
แต่เขาแปลกเขาจะมีน้ำเลาะน้ำราดนะเป็นน้ำ
เป็นเกรวี่ครับผมสำหรับน้ำราดขาหมูแล้วก็ทาน
เกวี่เขา
ครับ
กับมันบดนะครับแล้วก็มีผักกาดดองอันนี้ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของเขาใช่ครับเกรวี
อ่า ใช่ค่ะ อ่ะพี่ก้าวลองก่อนเลย
่
ขออนุญาตลองนะฮะ
ระวังขาหมูกระเด็นนะครับ
อืม
เป็นไงครับ
เป็นไงเป็นไง
อร่อยพี่ก้อง
แล้ว
อร่อยไหม
เดี๋ยวชอบชิม
ยิ่งตรงส่วนหนังอะอร่อยมากไม่แปลกใจว่าร้านนี้ทำไมถึงเขาขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อครับร้านนี้จะดังแต่น้ำเกรวี่เขาอร่อยนะมันหอมเครื่องเทศอ่ะ
พนักงานเขาก็ใส่ชุดสไตล์แบบบาวาเรียนะคะให้ดูชุดถ้ามาเดียวๆมันเที่ยวเองเดินมาได้กินเลยใกล้ๆบริเวณจัตุรัสเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ตรงนี้
ครับมาเรียนพลัสนะครับ
นะคะ ทีนี้ไปไหนต่อพี่ยอด
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองเล็กๆนะครับเรียกว่าเมืองโอบรามาเกานะครับจะห่างออกไปจากมิวนิกประมาณสัก130 กิโลครับ
อ่านะฮะ
ไปเที่ยวกันเมืองน่ารักมากเดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วเดี๋ยวของหวานเรานะฮะหลังจากกินขาหมูเสร็จเนี่ยจะเป็นพุดดิ้ง
เดี๋ยววันนี้จะเป็นพุดดิ้งนะครับ
สูตรของทางร้าน
จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนจะกินของขาหมูมีอะไรที่พูดมียอดพี่ยอดมีซุป
เมื่อกี้เป็นซุป potato soup นะครับซุปมัน
ซึ่งแบบคอร์สแบบเมืองนอกคือจะกินแบบนี้ทั้งหมดเลย
ตามคอร์ส ครับ
สนับสนุนโดย Go Together Travel อ้าวหลังจากที่อยู่ที่มิวนิกเสร็จแล้วนะคะพี่ยอดขาห่างจากมิวนิกมา 90 กิโลค่ะ
ใช่
เรามาอยู่ที่หมู่บ้านอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่โอบรามาเกานะครับ
โอราบามาเกา
หมู่บ้านโอเมรามาเกานะครับ
โอรามาเกานะคะ
โอ้
ครับโอเบรามาเกาใช่
เป็นหมู่บ้านที่เรียกว่า มีฝีมือในการแกะสลักนะคะมาตั้งแต่ยุคสมัยศตวรรษที่ 15
ใช่
และเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่ามีการพิมพ์ที่สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ยอสขา
ครับผม ใช่ครับคือหมู่บ้านนี้นะฮะเขามีชื่อเสียงจากเรื่องของเขาเรียกว่า Passion Play หรือว่าละครมหาทรมาน
อ่า อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนเกิดไอ้กาฬโรคใช่ไหมในยุโรปนะครับคนตายเยอะเขามีคนไปบนไว้ว่าถ้าเกิดโรคเนี้ยหายไปเนี่ยหรือว่าเมืองเนี้ยไม่มีโรคนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะแสดงละครเรียกว่าละครมหาทรมานหรือ
อ๋อ
Passion Play เป็นของความเชื่อคริสเตียนเขาทุกๆ10ปีแล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเป็นอะไรเลยเขาก็เลยทำไอ้
โอ้ ค่ะ
Passion Play เนี่ยทุกๆ10ปีนะครับเป็นการคล้ายๆการแก้บนนะ
อ๋อ
อ่
ครับเพราะฉะนั้น
อ่า
า
ก็เป็นเหมือนกับ traditional เป็นประเพณีของที่นี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งความสวยงามของเมืองนี้ก็คือภาพเขียนนะครับที่บ้านทุกหลังเนี่ยเขาจะเขียนภาพส่วนใหญ่นะเป็นภาพ fresco ของอิตาลีเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงฐานะของเจ้าของบ้าน
โอ้ อ่า
ว่าร่ำรวยแค่ไหนมีฐานะดีแค่ไหนนะครับไอ้รูปที่เขียนส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติทางศาสนาเนาะเกี่ยวกับรูปภาพื
อืม อ ม
พระเยซูบ้างอะไรบ้างแล้วก็เกี่ยวกับพวก fairy tale พวกละครอย่างเช่นหนูน้อยหมวกแดงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นละครพื้นบ้านของเขาอะนะครับเมืองนี้อยู่บนเทือกเขาแอลป์อากาศ
อ๋อ
ครับ
ถึงสบายนะครับอยู่บนเทือกเขาแอลป์โอเคครับ
อ๋อเทือกเขาแอลป์ในเมืองนี้มีคนอยู่แค่ 5,000 คนเองบอกก่อนว่าสวยมากๆไป
ครับผม
เราแยกย้ายกันดีกว่าเพื่อที่แยกย้ายกันไปถ่ายตามมุมชอบดี
ฮะ
โอเคได้ครับ
ไหมคะ แยกย้ายตามมุมชอบไปค่ะไปถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปตามสบายเลยครับผม
รู้สึกไงบ้างน้องเก้านพเก้าหลังจากที่เรามาที่หมู่บ้านอุมาราเกา
บรรยากาศเมืองก็จะเป็นแบบว่ามีแต่นักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้แล้วก็เมืองก็จะแบบเงียบสงบมีแต่งานศิลป์มีแต่งานอะไรแบบนี้
คุณสังเกตไหมคุณนพเก้ามีแต่โรงแรมกับร้านอาหารกับของขายของเนาะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่า
ใช่
โอ้
บรรยากาศเขาคือต้อนรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะผมสังเกตว่าตอนที่เราเดินทางมาใช่ไหมจากมิวนิกมาถึงที่เนี่ยทางขึ้นก็จะแบบว่าเห็นเทือกเขาแอลป์ใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับอยู่บนเทือกเขาแอลป์
แล้วก็เป็นขึ้นเขามาสวยมากๆเลยฮะ
อ่า ครับ
เหมือนแบบว่าเรามาอีกโลกหนึ่งอะ
อ่ามัน
มีอีกเมืองหนึ่งใกล้ๆกันมิดเดิลวาลจะเหมือนกันจะเป็นเมือง
มิดเดิลบาว
มิดเดิลวาล
ที่มีภาพเขียนอย่างนี้แหละครับผม
ครับ
โอ้มันสงบมันสงบความรู้สึกฉันอยากจะแบบนั่งสมาธิอะค่ะ มาที่ไหนครับพี่ยอง
ตอนนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับของปราสาทนอยชวานสไตน์นะครับ
เดินไปเดิน
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่สะพานแมรี่นะครับสะพานมาเรียนะครับซึ่งเป็นจุดที่จะมองเห็นปราสาทได้ชัดเจนนะครับ
อ๋อ
ก็ตอนนี้เป็นคลื่นมหาชนพอสมควรนะครับ
โอ้โห
คนนักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ
แน่นมาก
เขามาต้อนรับพี่ก้องครับ
เดี๋ยวเรา มาต้อนรับคณะเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ กว่าจะได้ชมวิวสวยๆนะครับผมหานี่เป็นจุดไฮไลท์เลยถ้ามาถึงปราสาทนอยชวานสไตน์เนี่ยต้องมาถึงจุดนี้นะครับสะพานแมรี่นี่แหละครับผม
ข้ามสะพาน ค่ะก้องเคยมาครั้งแรกอะเนาะไม่เยอะขนาดนี้ตอนนั้นคนไม่เยอะ
พี่ก้องเคยมาแล้วใช่ไหมฮะ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะมากับผัวเก่าคนหนึ่ง
โอ้โห
<laughs>
พี่ปกติเนี่ยคนมาเยอะงี้เหรอ
เป็นเรื่องปกติเลยครับ ยิ่งตอนนี้หน้าซัมเมอร์เนี่ยนะครับเป็นช่วงฤดู
อืม
เดี๋ยวดูหลังให้
การท่องเที่ยวของฝรั่งเลย
คนเลยมาเยอะมากๆ
ใช่ อากาศดีไงวันนี้อากาศดี
อากาศดีเป็นพูดถึงเป็นความมหัศจรรย์เนาะอย่างหนึ่งเนาะไม่น่าเชื่อว่าสมัยก่อนจะสร้างได้ใหญ่ขนาดนี้คุณ
ใช่
จริงครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินขึ้นมาเรียบร้อยแล้วข้างหลังคือปราสาท
นอยชวานสไตน์ครับผมต้องใช้เป็นต้นแบบในการสร้างปราสาทเจ้าหญิงนิทราแหละนะฮะ
นะคะ วิธีขึ้นมาก็คือทางรถบัสนะคะขึ้นมาได้เลยเป็นกลุ่มก็ต่อแถวเนาะ
ครับผม แล้วก็มีรถมาด้วยพี่
พี่แก้วรู้สึกไงบ้างกับเห็นปราสาทครั้งแรก
ตื่นเต้นมากพี่ครั้งแรกของผมนี่คือต้นแบบของวอลต์ดิสนีย์
โอ้
ใช่
คือแบบว่าได้มาเห็นกับตาแล้วแบบสวยมากๆเขาก็จะบอกว่ามีหลายฤดูที่แบบว่าต้องมาดูด้วยแต่ละ
ใช่จะแตกต่างกันออกไป
ฤดูเนี่ยก็จะมีบรรยากาศแตกต่างกันออกไป
เนาะ
และบอกก่อนนะคะว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างเพราะอากาศปลอดโปร่งมากแสงสวยมากสว่างมากๆเลยแล้วก็แบบแดดเต็มที่เลยนะคะวันนี้เนาะ
ครับ
มีความสุขมากเลยค่ะพี่ก้าวคะ
ครับผม
ประทับใจมากแค่ไหน
ประทับใจมากถ้าเต็ม10ผมให้12 11
นี่
โอ้โห
มากับ Together Travel นะคะ
ต้องถือว่าอากาศดีนะครับโชคดี
ครับ
ดีมาก
ของเรานะฮะครับผมครับ
โอเค อ่ะขอทุกคนนะขอแยกย้ายไปหาไปเสพความสุขกับบรรยากาศความงามก่อนนะคะอันนี้คือความมหัศจรรย์ของคนค่ะที่ทำให้ความสวยงามที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ค่ะเราก็เดินมาประมาณ1 กิโลจากสะพาน
อ่ะนิดเดียว
มาเพื่อเจอมุมนี้เป็นมุมเรียกเป็นมุมไฮไลท์เลย
ครับนี่จะเป็นมุม ใช่ด้านหน้าปราสาทเลยนะครับอันนี้
ครับ
นะคะ
ก็เป็นปราสาทนอยชวนสไตน์ที่เราไปดูมาจากมุมนึงจากสะพานนะฮะครับซึ่งก็พระเจ้าลุดวิกที่2สร้างขึ้นนะฮะ
โอ้ไม่
ก็สมัย200กว่าปีที่แล้วนะครับจะตรงกับสมัยรัชกาลที่5บ้านเราอ่ะครับ
อ๋อ
คุณคิดเอาสมัยก่อนอะขึ้นมาสร้างอยู่บนยอดเขาอย่างเงี้ยขนาดเราขึ้นมาเลยเหงื่อแตกเลยอะค่ะแต่เราขึ้นมาได้อะก้าวดูสิ
ใช่ครับใช่ สุดยอดมากเลยฮะ
ใช่ ต้องสร้างบนยอดเขานะครับเพราะว่าพระเจ้าลุดวิกเนี่ยเป็นคนที่เป็นอารมณ์ศิลปินนิดหนึ่งนะฮะท่านก็ต้องการจะสร้างอะไรที่เป็นเหมือน
โอ้
สร้าง
กับเป็นใน
ซึ่ง
กี่ปีนะครับ
นิยายใช้เวลาสร้าง20 ปี
20
20 ปีในการสร้างนะคะแล้วมุมนี้มุมไฮไลท์มุมหนึ่งแต่ถ้าเกิดเดินข้างหน้าต้องเสียบัตรขึ้นไปนะถูกไหม
ครับผมนะฮะ ถ้าจะเข้าข้างในก็ต้องซื้อบัตรเข้าไปข้างในซึ่งต้องใช้เวลาเดินประมาณเป็นชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องจองคิวมาล่วงหน้านานมากนะครับยิ่งหน้าท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะบอกก่อนมีอีกหนึ่งมุมนะคะที่เราควรจะมากันนะคะที่เยอรมัน
ในเยอรมันใช่ครับ
นะคะถือเป็นหนึ่งในสิ่งสวยงามของโลกก็ได้นะ
ใช่แล้วก็มีขึ้นชื่อของรัฐบาวาเรียนะครับ
คะ ดิฉันมีความสุขมากดิฉันชอบค่ะ
มีความสุขมากครับ
ถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ สนับสนุนโดย Go Together Travel อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะพี่ยอดที่นี่คืออะไรนะ
อันนี้เราข้ามมาเขตประเทศออสเตรียแล้วนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า
ฮะ
High Line 179 นะครับ
ฮะ
มันจะอยู่ในเขตอุทยานของออสเตรียนะฮะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถราง funicular เนี่ยขึ้นไปบน
ภาษาอังกฤษเรียก tram
ยอด funicular หรือ tram ก็ได้ครับผมนะฮะไปที่ปลายสะพานนะครับ
tram
จะเป็นสะพานแขวนที่ยาวถึง 400 เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยประมาณ 113 เมตรจากพื้นดิน ความรู้สึกจะเป็นยังไงนะครับ และสองข้างก็จะมีปราสาทอยู่2จุดนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปถึงปราสาทนะ เพราะมันต้องเดิน trekking ต่อไปอีก 10 นาทีนะ เราจะไปเดินเก็บวิวบนสะพาน
อืม
ถ้าพูดถึงปราสาทสมัยโบราณเลยเนี่ยเพราะว่าเขาก็เป็นเส้นทางการค้าเขาก็สร้างไว้นะครับสำหรับพวกพ่อค้าทั้งหลายอะไรต่ออะไร
ครับ
แต่ว่าไอ้สะพานอันเนี้ยเขาเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2014 นี่เอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ เพราะมันอยู่ในเขตของอุทยาน
อ่ะเดี๋ยวไปเจอข้างบนกันค่ะ คุณเขาสะพานมันแกว่งอ่ะคุณยังไม่ถึงจะเสียวสุดๆนะคะต้องไปตรงกลางเลย
เนี่ยนะครับแล้วพื้นเขาก็เป็นช่องช่องช่องให้เราดูถึงความ
โอ้ก้าวมองลงมาข้างล่างดิก้าว
ครับผม
เกาไม่ต้องเลาะไม่ต้องจับ
โอ้มันเสียวว่ะ อ๋อตายแล้วมันสั่นค่ะ มันยังเป็นอย่างนี้ยิ่งกลัวเนี่ย โอ้
<laughs> ถ้าพื้นกระจกนะ
วันนี้ความรู้สึกมากคุณผู้ชมค่ะ
100 เมตร
เรามาถึงกลางสะพานแล้วค่ะพี่ยอดขา
ครับ
กลางแล้วครับใกล้จะกลางแล้วครับเป็นไงครับอากาศสดชื่นไหม
เป็นยังไงคะ
อากาศเย็นมากครับ
ลมเย็นสบายเลย
โอ้
ค่อน
เอาคุณ
นะครับ
ข้างเสียว
โอ้โห
เพราะว่าสะพานโยกไปโยกมาตลอดเวลาเลยฮะ
นะครับความสูงเนี่ย113 เมตรนะครับจากพื้นถนนไอ้ข้างล่างนะฮะส่วนถนนที่เราเห็นที่รถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยคือไฮเวย์สาย 179เขาถึงเรียกไอ้สะพานเนี่ยว่าสะพานไฮไลน์ 179 นะครับ
โอ้ เราอยู่ตรงกลางสะพานเลยนะคะอย่าบอกถึงความเสียวเลยค่ะสุดยอด ค่ะตอนนี้เราก็มาถึง
เมืองอินสบรุกครับ นะครับประเทศออสเตรีย
หลังจากที่เราแวะที่สะพาน 79
ไฮไลน์ 179 ครับผม
เมืองนี้สวยนะก้าวเนาะ
สวยมาก
รู้สึกไงบ้างเมื่อถึงเมืองนี้เมืองแรก
รู้สึกว่าจะเป็นเมืองเก่าใช่ไหมฮะที่
อันนี้เป็นเขตเมืองเก่าใช่
แล้วก็จะมีแบบว่าร้านอาหารคาเฟ่ที่เป็นแบบว่าศูนย์รวมของผู้คนนั่งชิลกันเขาก็จะมาดื่มมาสังสรรค์กัน
ใช่
แล้วตรงนี้จุดไหนครับพี่ยอดขา
ข้างหลังนะครับอันนี้จุดไฮไลท์เลยนะครับใครมาที่อินสบรุกก็ต้องมาที่พระราชวังหลังคาทองคำนะครับหรือเขาเรียกว่า
ครับ
Golden Roof นะฮะก็สร้างมาสมัยศตวรรษที่ 15 นะครับกษัตริย์แม็กซิมิเลียนสร้างไว้นะฮะพวกพ่อค้านอกจากอิตาลีจะข้ามมาทางฝั่งออสเตรียเนี่ยก็ต้องผ่านทางแม่น้ำอินช์เนี่ยนะครับเหมือนกับว่าตัวเองจากพระที่ยิ่งใหญ่เป็นเมืองที่รวยนะครับก็สร้างหลังคาให้เป็นทองคำเพื่อพ่อค้าที่เดินทางผ่านเนี่ยจะได้เห็นเด่นชัดว่าอ๋อตรงนี้คือสร้างไว้เป็นที่เก็บภาษี
ครับ
เหมือนกับด่านศุลกากรนะฮะใครผ่านมาก็จะรู้ว่าอ๋อต้องมาเสียภาษีที่นี่นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มั่งคั่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็เมื่อ
ครับผม
อ๋อ
ก่อนท่านก็ใช้เป็นที่ประทับเพื่อจะดูการแสดงอะไร
แล้วเป็นย่านที่สวยมากๆพี่ดูดิคุมโทนมากแล้วแต่ละอาคารเขาจะเป็นสีเป็นสีกลางยุคอะไรอย่างเงี้ยไว้
สีสันสดอย่างอาคารเนี้ยนะฮะยุคนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ว่าคือคาดเดาว่าเป็นบ้านของข้าบดีของเศรษฐีนะครับเพราะอยู่ในย่านเนี้ยนะครับก็สวยงาม
ไปเรื่อยๆกันดีกว่านะคะแล้วไปจุดไฮไลท์สุดอีกอันหนึ่งที่เป็นที่ประทับใจก็คือใช่ไหมอิน
ครับริมแม่น้ำอินช์ครับผมที่มีสะพานนะครับสะพานข้าม
ค่ะที่ จะมีสะพานแล้วก็จะมีส่วนของเทือกเขาแอลป์ด้วย
ถูกนะครับ
อยากเห็นแล้วครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของบ้านต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ซึ่ง
ครับผม
เราก็มาต่อที่จุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่เรียกเป็นแลนด์มาร์คของทางเมืองอินสบุกเลย
อินช์บรุกใช่
ที่นี่คือเมืองอินสบุกนี่มันมีความหมายว่าอย่างไงพี่ยอก
ก็อินช์ก็คือแม่น้ำเนี่ยครับอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับแม่น้ำอินช์นะครับแล้วก็บลูกก็คือ Brücke หรือ bridge เนี่ยนะครับก็สะพานนะครับเพราะว่ามันเป็นเชื่อมการค้าในอดีตจากทางใต้นะครับจะข้ามมาฝั่งออสเตรียเนี่ยมันก็ต้องข้ามแม่น้ำอินช์
ครับ อา ที่เขาเรียกว่า
นะครับ
Capital of Alps ใช่ไหมฮะที่เป็นที่พักระหว่างข้ามไปเทือกเขาเอลป์
ใช่ ใช่จาก
โอ
สมัยก่อน
เทือกเขาแอลป์ทาง
้
อ๋อ
อิตาลีเนี่ยเทือกเขาแอลป์จะสูงใช่ไหมฮะแล้วก็ข้ามขนพวกสินค้าทั้งหลายเนี่ยผ่านแม่น้ำอินช์เนี่ยเพื่อจะข้ามไปออสเตรียอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ครับ
แต่สวยมากๆเลยเพราะอย่างเขาไฮไลท์คือที่เป็นบ้านสีสี
เป็น
ใช
อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยที่ว่าเป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยนะคะบอกก่อนเลยว่าเก๋มาก
บ้านเป็น่ครับ ต้องมาเที่ยวให้ได้ฮะ
เช็คอินเลย
ใช่
ถูกต้องครับผม
ใช่ฮะ
ถ้ามาออสเตรียนะครับก็มีอินช์บรุก
ข้างหลังคือเทือกเขาแอลป์เลยใช่ไหมพี่
เทือกเขาแอลป์ครับผมตรงนี้เขาเรียกว่าแคว้นทีโรนะครับแล้วก็อินช์บรุกเนี่ยเป็นเมืองหลวงของแคว้นทีโรของประเทศออสเตรีย
สวยมากครับ
อ่ะสำหรับทริปนี้นะคะตามก้องไปเจอนี่ก็บอกก่อนเลยว่าโอ้โหเรามีความสุขมากๆกับการเดินทางที่เรียกว่า
ฮะ
to Munich แล้วก็มาออสเตรียต่อ
ใช่เยอรมันออสเตรีย
ใน EP หน้าค่ะเราก็จะไปบุกกันต่อที่อุทยานแห่งชาติโดโลไมต์
ใช่ครับนะครับ
แล้วก็ไปในเมืองอิตาลีด้วยนะคะเรียกว่าเป็นทริปพิเศษเลยที่มากับน้องก้าวแล้วก็
ครับผม
Go Together Travel น้องก้าวเป็นไงบ้างกับทริปนี้คะ
มีความสุขครับก็ได้มาเที่ยวยุโรปครั้งที่2ของผมนะรู้สึกประทับใจทุกครั้งที่เวลาได้มาเที่ยวยุโรปเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันสวยงามมากๆแล้วอากาศอะไรอย่างเงี้ยมันบริสุทธิ์ผู้คนก็น่ารักแล้วยิ่งได้มาเที่ยวกับพี่ก้องมาเที่ยวกับ
ค่ะ อ๋อ
Go to Together แล้วก็พี่ๆน้องๆแฟนคลับเนี่ยยิ่งทำให้บรรยากาศมันสนุกขึ้นมาอีก
แล้วบอกก่อนนะคะว่าต้องมากันนะคะ
ครับ
มีความสุขมากกับเมืองมิวนิกแล้วก็มาออสเตรียสำหรับนะคะทริปนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะพี่ยอดมากๆจาก Go Together Travel นะคะที่เรามากันตั้งหลายทริปขอบคุณม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
าก
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องขอบอกเลยค่ะว่าเทปนี้ก้อง record นะคะเจอกันใหม่ค่ะก็ตามก้องไปเจอนี่นะคะทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความประทับใจในการเดินทางครั้งนี้นะคะยังมีหลายสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเยอรมันออสเตรียอิตาลีที่น่าสนใจอีกมากมายวันนี้ขอลาทุกท่านนะคะไปด้วยภาพนี้ค่ะซึ่งแทนความสุขของเราในทริปนี้ทั้งหมดเลยค่ะใครอยากตามรอยเส้นทางก้องนะคะก็สอบถามได้ที่ Go Together Travel ได้เลยนะคะอาทิตย์หน้าตามก้องไปเจอนี่กันนะคะ